ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมก็ตามที่นานาได้เห็นไปตอนต้นคลิปเนาะก็ตอนนี้ก็สำเร็จแล้ว นะฮะคันนี้จะบอกว่าคันบิ้วก็ไม่เชิงครับมันคือคันซ่อมนะฮะ สาเหตุมันมาจากการที่ผม ถอดมันไม่ออก นะฮะเดี๋ยวผมวิธีถอดอ่ะเพราะว่าผมก็ถอดมันจนได้นะฮะแต่ว่ามันก็จะเกิดความเสียหายที่ไกด์นะฮะของเดิมจะเป็นคันตีเหยื่อปลอมเป็น micro guide นะฮะผมก็เลย เอามาทำเป็นคันตก ได้กว้างๆนะฮะก็ใจจริงก็เผื่อๆไว้ตีสวายนั่นแหละนะแต่มันจะอ่อนไปนิดนึงนะผมก็เลยตัดปลาย เอาปลายออกส่วนหนึ่งฮะก็ไม่พูดเยอะฮะเดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปเนาะว่าค่าใช้จ่ายการซ่อมที่มาของวัสดุอะไรยังไงมันหมดไปเท่าไหร่แล้วนะฮะตอนนี้ผมกลัวมากกลัวมันหักนะฮะก็เลยเอามา test ที่ บ่อตกปลาสามพี่น้องนะแถวๆบ้านนะก็เดี๋ยวมา test กันกับสวายไซส์3ไซส์2ไซส์4 5อะไรเงี้ยเขามีหลายไซส์นะเดี๋ยวมา test กันครับ ก็ถือว่าพอใจฮะแต่ยังไม่ถูกใจนะถือว่าพอใจเลยเพราะว่า ก็ถือว่ามีความเหนียวมีไม่ลั่นไม่อะไรนะฮะ แล้วก็ ที่อาจยังพอใจแต่ที่บอกว่ายังไม่ถูกใจก็คือ มันอ่อนไปนิดนึงฮะหลังจากบิวมาแล้วมันจะอ่อนไปหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าโอเคฮะสายหวานเล่นได้ครับงานสวายนะ สวายเล่นสวายไซส์ไม่เกินไซส์35ไซส์35ไซส์4อะไรประมาณนี้ อ่ะครับก็ สรุป เกี่ยวกับคันบิวหรือคันซ่อมอ่ะช่างมันเถอะคันบิวหรือคันซ่อมทั้งบิวทั้งซ่อมฮะคันนี้ฮะก็ เป็นคัน ตีเหยื่อปลอมนะฮะจริงๆแล้วผมจะบอกว่าเป็นคันตีเหยื่อปลอมยาว8ฟุตครึ่ง ไกด์มี8ตัว ผมตัดเหลือ8ฟุตนะฮะ แล้วก็ไกด์วางแค่6นะครับผมเป็นคัน ตีเหยื่อปลอมลายปลาหมึกอะฮะเดี๋ยวเอาให้ดูก็เนี่ยฮะเป็นลายปลาหมึกอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ลายเอคอร์สเนี่ยเป็นลายเอคอร์สที่ไม่ใช่สติกเกอร์ผมจะบอกว่าแท้ก็ผมก็ไม่กล้าที่จะพูดเลยซะทีเดียวว่าแท้นะฮะแต่ผมลองขัดเคลือบแล้วอะ ขัดไอตัวเคลือบมันออกอะมันคือเขาถักมาเลยครับนะมันเป็นกาไฟถักลายเอคอร์สแล้วกันแต่ผมจะบอกว่าแท้หรือไม่แท้ก็ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะเอ่ยนะฮะ ก็ แล้วก็จะสรุป ค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมคันนี้นะฮะ ของอาชิโน่นะของอาชิโน่ลายม้าตาม้าเลย weight เก่ามันอยู่ที่ PE 1 ถึง 1.5 นะฮะ แต่จากที่ผมลองอัดปลาไว้ทั้งวันดูแล้วอะ ตอนนี้ก็บ่ายเลยเนาะก็เอา action ให้นะดูแค่ตัว2ตัวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ผมว่า weight มันอยู่ประมาณ 10-20 อะ ในความรู้สึกของผมผมว่ามันอ่อนไปนิดนึง นะในความ รู้สึกผมนะอยากได้สัก10 10 25อะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะก็จะสรุปยอดค่าไกด์นะฮะค่าไกด์ได้ไกด์ยกชุดซื้อไกด์ยกชุดมาในแอป สีส้มนะครับผม แล้วก็นานาถ้าอยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับการบิ้วคันอย่างเงี้ยครับก็ search หาไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านฟ้าบ้านแดงนะฮะ ให้ search หาคำว่าอุปกรณ์บิ้วคันนะฮะก็จะโอ้โหขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยความรู้มีเยอะแยะมากนะก็ค่าไกด์100ผมตีเลขกลมๆแล้วกัน180นะฮะ ค่าน้ำยาเคลือบ120เป็นน้ำยา AB รวมกันหรือบางคนเขาเรียกว่า epoxy นะครับผมอีก120นะฮะนานารวมกันเองนะผมคิดไม่ทันนะฮะแล้วก็ดิ้นทองตัวนี้นะฮะได้ที่เอามาพันเนี่ยเป็นดิ้นสีทองนะฮะผมลืมเคลือบจริงๆมันต้องเคลือบก่อนนะฮะไม่งั้นมันจะซีดแล้วผมมั่นใจเลยว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ซีดมันจะซีดมันจะเป็นสีเงินเพราะผมเคยเคลือบคันมาแล้ว1คันนะฮะแล้วผมก็ลืมอีกวันคราวเนี้ยนะฮะ ก็รวมเป็นเท่าไหร่ล่ะอีกอันเนี้ย20 บาทดิ้นทองตัวเนี้ยราคา20 บาทนะครับก็นานะท่านใดที่ตกปลาเบื่อแล้วเริ่มสนใจเรื่องการบิ้วคันเรื่องเริ่มอยากฝึกฝีมืออยากพัฒนาฝีมือตัวเองก็ลองดูครับ ก็ไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับอ๋อแล้วก็มีข้อบกพร่องอีกอย่างหนึ่งของผมนะผมพลาดเองแหละด้วยความที่ว่า คันเนี้ย ผมเจอปัญหาว่ามันสวมแล้วมันถอดออกยาก ผมก็เลยเอากระดาษทรายขัดให้มันถอดออกง่าย กลายเป็นว่าพอเราเอากระดาษทรายขัดตัวเสียบไปปุ๊บเนี่ยนานะอย่าทำเหมือนผมเด็ดขาดนะครับ ให้มันสึกหรอตามธรรมชาติของมันเองจะดีกว่า กลายเป็นว่าคันผมหลวมมากครับตอนนี้ผมต้องไปแก้อีกแล้ว นะฮะคันมันหลวม เวลาเราตีไปสักพักมันจะหลวมแล้วมันจะเคลื่อนออกมันจะบิดไกด์มันจะบิดได้อย่างเงี้ยไกด์มันหันไปหันมาอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะผมขัดออกเยอะเกินไปนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปขัดเลยครับมันถอดออกยากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลงคลิปสั้นเกี่ยวกับการถอดคันออกยากนะถอดยากผมมีอีกวิธีที่ไม่เหมือนชาวบ้านเหมือนกันแล้วก็ถอดออกได้ผลดีเลยแล้วก็ไม่เสียหายด้วยแต่ของผมมันเสียหายไปแล้วแต่อีก ผมเพิ่งมาถอดออกหลังจาก ค้นพบนี่แหละนะฮะก็เลยต้องซ่อมคันทำคันใหม่นะครับก็ เป็นข้อมูลให้นะได้พิจารณากันแล้วก็อยากลองอยากเอาไปทำกันดูนะอ้อแล้วก็อย่าลืม อุปกรณ์สำคัญก็คือตัว แท่นเคลือบไกด์ครับผมนะฮะอันนั้นก็ผมเคยลงคลิปไว้แล้วนานาไปย้อนดูได้ฮะเกี่ยวกับ แท่นเคลือบราคาถูกเนาะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้แบบบ้านๆเลยเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมแปะไว้ที่มุม นะฮะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างก็ได้ฮะแปะลิงก์เกี่ยวกับการทำแท่นเคลือบคันเบ็ดราคาถูกนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับก็สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ